สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับ วิธีการผ่ารากบอนไซมะขามนะครับ ผ่ายังไงให้มันสวยงามนะครับ เริ่มจากการเพาะเมล็ดมะขามมะขามทั่วไปนะครับมะขามเปรี้ยวเราแล้วก็ใช้ใบมีดโกนนะครับ เราจะทำเป็น2แบบนะครับ แบบแรกก็จะผ่าแบบติดรากนะครับ ตัดแบบติดรากนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะตัดแบบไม่ติดรากนะครับ คือจะผ่าลำต้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาผ่านะครับ จะผ่า4ผ่า8แล้วแต่คนนะครับ ผ่าได้เยอะได้น้อยนะครับ ก็ส่วนผมก็ผ่าแค่4พอครับ มือไม่นิ่งนะครับ ก็ลอง3ต้นนะครับ ลอง3ต้นพอนะครับ ส่วนอีกที่แบบไม่ผ่ารากก็3ต้นเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาปลูกนะครับ เครื่องปลูกก็เป็นดินถุงทั่วไปนะครับ ถุง10 บาท เอาเป็นแบบปลูกนะครับ แบบเพาะนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหนียวเท่าไหร่ แล้วก็ปลูกลงไปเลยครับ อย่างละ3นะครับ แบบผ่ารากกับ แบบไม่ผ่าราก1เดือนผ่านไปนะครับ1เดือนผ่านไปมันก็จะโตประมาณนี้นะครับ เดือนกว่าๆแล้วครับ นี่ครับ เราก็มาดูนะครับว่ามันได้รากขนาดไหน โอ้โห อันต้นนี้เป็นต้นที่แบบ ไม่ตัดลำต้นนะครับ ก็เหลือรากติดนิดเดียวนี่ครับ ก็จะได้รากแบบนี้นะครับ ข้อเสียก็คือโคนมันจะไม่ผายนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะได้รากเหมือนกันนะครับ รากใหม่เขาก็ออกมาสวยงามเลยครับ ส่วนอันที่ผ่านะครับ อันที่ผ่าเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็ดึงออกมาก็จะ ได้ราก4แฉกนะครับ ได้ราก4แฉกเหมือนกับที่เราผ่าเลยนะครับนี่ข้อดีของเขาคือโคนจะผายนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเอวนะครับ มีส่วนทรงของเอว มีฐานที่กว้างนะครับ นี่ต้นที่2ก็จะได้รากรอบเหมือนกันนะครับ ก็ออก4จุดเลยครับ ตามที่เราผ่าเลยนะครับ ก็มันค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ลองไปทำดูกันได้ครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็อาจจะ ไม่ออกเส้นหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ ไม่ 100% เท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ลองผ่าดูนะครับ พอผ่าเสร็จนะครับ มันก็จะ เลี้ยงไปนะครับ มันก็จะได้รากสวยงามแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะดูแลเรื่อยๆนะครับ